เกิดอะไรขึ้นลูกเรา มันมีเหตุการณ์อะไรถึงแบบไม่สุดจะทนแล้วต้องออกมาโพสต์
อ๋อ คือมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เหมือนแบบยืดเยื้อมานานมาก อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราเอาสุนัขของเราอะไปอาบน้ำที่โรงพยาบาล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไปฝากอาบน้ำปกติ แล้วก็กลายเป็นว่าพอกลับมาแล้วหมาเราเอ็นขาฉีก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเราก็ขอดูกล้องวงจรปิดกับทางโรงพยาบาล เขาก็ไม่ให้เราดู อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าแบบ เอ่อ ทางโรงบาลดูแล้วไม่ ไม่ใช่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนกับประมาณว่าทางเราเอาหมาไปวิ่งเล่นที่ไหนมาเองหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบ แล้วคือตอนนั้นแบบเราก็ยังไม่อยากยืดเยื้อมาก เราก็เลยแบบพาหมาเราไปผ่าตัดทำอะไร ๆ ๆ จนตอนเนี้ยพอเสร็จปุ๊บก็ยังรักษาอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเหมือนแบบ มันเหมือนมีการ treat ที่ไม่ค่อยดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็คือพอมันเหมือนเป็นช่วงติดโควิดด้วย ก็เลยเหมือนกับว่าพอเวลาเราเอาหมาเราไปส่งที่โรงพยาบาลเนี่ย ก็คือเราไม่สามารถเข้าไปในโรงพยาบาลด้วยได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็คือพอกลับออกมาก็จะเหมือนแบบพยาบาลก็จะอุ้มมาส่งเฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือแบบเราก็กลายเป็นเหมือนแบบเจอนู่นเจอนี่ อะไรอย่างเงี้ย หลายอย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนกับมันคาใจมาตลอดจนเรารู้สึกแบบ เฮ้ย มันไม่ได้แล้ว เราแบบมันหงุดหงิดแล้วอะ เออ แบบมันหลายที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
ตั่วตัวที่เกิดเรื่องเกิดราวนี่คือเป็นน้องไซบีเรียนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ไซบีเรียนค่ะ
รักษามานานแค่ไหนที่เราแบบเสียค่าใช้จ่ายเป็นแสนแล้วนะโรงพยาบาลเนี้ยอะไรเงี้ย
ก็คือ คือแค่ค่าผ่าตัดอย่างเดียวเฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเกือบแสนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รวมกับค่าแบบพยาบาลนอนนี่โน่นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมาจนถึงตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็คือเหมือนกับว่ามีการที่แบบเราต้องแบบไปตรวจเลือด ไปทำนู่นทำนี่อะไรโดยที่ คือเขาบอกเราไม่หมดว่ามันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเหมือนกับว่าให้เราแบบไป random ตรวจ เสียค่าตรวจเลือด เจาะเลือด ทั้ง ๆ ที่มันไม่เกี่ยวกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
หลังจากเราโพสต์ไปแล้วโรงพยาบาลเขามีติดต่อเรามาไหมคะ หรือแบบชี้แจงเราอะไรเงี้ย
ก็มี มีโทรเข้ามาแล้วค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ ก็คือ ก็คือยอม ยอมโทรเข้ามา แล้วก็มาขอโทษแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เขาจะรับผิดชอบเรายังไง
ก็ ก็เขาก็เสนอเป็นเหมือนแบบ
ลดราคา
เอ่อแบบลดราคาครั้งต่อไปตรวจสุขภาพฟรี หรืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือจริง ๆ แล้วไม่ได้ ไม่ได้อยากจะแบบมานั่งพูดเพื่อ เพื่ออยากได้อะไรฟรี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วตัวเรายังสะดวกใจที่จะใช้บริการเขาไหมคะ หรือว่าพอแล้ว
ก็ <chuckles> คือในความรู้สึกก็รู้สึกว่า อืม ไม่ เรา เราก็รู้สึกว่าเราแบบ เออ เราก็อาจจะไปที่ที่เราสบายใจกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ คือตอนนี้ก็คือ ก็คือยังไม่สบายใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เปลี่ยนโรงพยาบาลหรือยังคะตอนนี้
ก็ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ ใช่ อืม
สุขภาพของน้องเป็นไงบ้าง
ก็คือตอนเนี้ยน้องก็สุขภาพดีขึ้นแล้วไม่ได้เป็นไรแล้วค่ะแต่ว่าคือมันเหมือนเราแค่เพิ่งมารู้ความจริงว่าอ๋อจริงๆแล้วที่หมาเราแบบว่าเอ่อเอ็นฉีกอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าเขาตกกระโดดตกลงมาตอนที่อาบน้ำแล้วขาเอ็นฉีกแต่ว่าตอนนั้นน่ะที่ถามอะไรอย่างเงี้ยทางโรงพยาบาลบอกว่า
โรงพยาบาลแบบไม่บอก
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เหมือนแบบว่าเออเราแบบแล้วมาบอกเราว่าเป็นเพราะว่าหมาเราอะวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่คือต่อให้เป็นหมาเรากระโดดตกลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเกิดอะไรขึ้นก็ควรจะต้องบอกไม่งั้นคือเราก็ตรวจเดาสุ่มไปเรื่อยไปตุ่งตรวจล่องตรวจเลือดอะไรที่มันแบบ
มั่วไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเรารู้แต่แรกอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็คือจบเร็วกว่านี้
ก็คือ
รวมๆก็คือเหมือนก็คือเหมือนรวมๆก็คือเหมือนตอนแรกทางทางโรงพยาบาลเขาเลือกที่จะไม่
ไม่บอกเราว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่บอก ไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันก็เลยเหมือนแบบเราแบบตอนแรกเราก็บอกเอ้ยเราขอดูกล้องได้ไหมเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่ให้ดูแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจน
ใช่เขาบอกว่าหมอเช็คแล้วไม่มีอะไรค่ะอย่างเงี้ย
พอคือพอจนมาถึงตอนเนี้ยพอเราแบบเราไม่โอเคพอเขาเห็นเราโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยถึงยอมให้เราดูกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อืม
เราถึงมารู้ความจริงว่าอ๋อน้องเรามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช
ใช่ แล้วเขาบอกว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดจาก
่ หมอที่อยู่หน้างานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคก็ก็คงเป็นเรื่องการแบบการคุยกันที่แบบหมอหน้างานก็คืออาจจะพูดกับเราอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พูดกับหัวหน้าหมอแบบสัตวแพทย์อีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ก็เป็นเรื่อง management ที่เขาต้องไปจัดการเอาเองซึ่งมันเรื่องมันผ่านมาแล้วอะก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
แล้ววันนี้ยังโกรธกันอยู่ไหมคะกับโรงพยาบาลนี้อะไรเงี้ย
ก็
ก็ไม่โกรธนะ
อ๋อโกรธ
อ๋อแต่แจมโกรธ
ก็ก็โกรธ <chuckles> เออก็ก็คือแบบรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรก็คือเหมือนกับว่าคือเรารักเรารักคือแจมเป็นคนรักหมามากเรารักหมาเหมือนลูกของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือพอเวลาเราเอาไปฝากไว้มันก็เหมือนเราฝากกับเนิร์สเซอรี่อะไรอย่างเงี้ยเราคือหมาเราอยู่ในความดูแลของมือคนที่โรงพยาบาลณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาดูแลและ
เออ
take care หมาเราอย่างดีแล้วก็ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรเขาควรที่จะบอกเราโดยตรงโดยที่ไม่ปกปิดข้อมูลหรือว่าแถไปแถมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือมันก็จะไม่เป็นเรื่องมาจนถึงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ